มาแล้ว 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 น้ำตาลอยู่ไส โอ้ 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 ฮ้อนบ่ลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บผักกุ่มผักกามเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิซูมให้เบิ่ง นี่ต้นนี้ค่ะ นี่ต้นนี้ค่ะ ผักกุ่มผักกาม กำลังสิเตรียมอุปกรณ์มาต่อยค่ะ เอาบันไดมาขึ้นนำ เดี๋ยวรออันอีพ่อเอาบันไดมาก่อนค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆ ค่ะ นี่ ต้นผักกามเด้อค่ะ แต่บ้านสาวหม่องเอิ้นผักกุ่มเด้อพี่น้อง เอิ้นรวมกันเป็นผักกุ่มเลยเด้อค่ะ มาพี่น้องบัดนี้ เอาบันไดมาแล้วค่ะ ขึ้นหานง่ามันเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ป่งใหม่ค่ะ บ่ได้ตัดต้นเด้อค่ะ แต่ถือว่าเป็นการแต่งกิ่งต้นไม้ เดี๋ยวปีหน้าก็เพิ่นก็ป่งใหม่ ก็สิเป็นดอกใหม่กว่านี้ค่ะ ถ้าบ่แต่งกิ่งเลย บัดนี้ยอดเพิ่นก็สิเหี่ยว มันก็สิเฒ่าไวนะคะ พี่น้อง เขาเอิ้นว่าทำสาวนะคะ แต่งสาวต้นไม้ ต้นไม้พืชพันธุ์ได้มีดอกให้กินทุกๆ ปี ผักกุ่มต้นนี้ค่ะ อายุกระโดนเติบแล้วเด้ค่ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่ มันใหญ่ช้าค่ะ ต้นผักกุ่ม นี่ค่ะ ย้อนไปดึงเอาเทื่อละง่าม ลองเบิ่ง เป็นดอกดกเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ต้นนี้ดอกดกดก
มาอีก ขอมาอีก
ฮังมดแดง ฮังมดแดงเก่า
เป่าเลย หัวมัน
<laughs> โอ้ย เกี่ยวหลุด เกี่ยวหลุด มัดแน่นซะหน่อยก็หลุด มาบัดนี้ต่ออีกรอบหนึ่งพี่น้อง เกี่ยวจิต อันนั้นบ่ เกี่ยวจะหลุดอีกบ่ค่ะ มีทั้งดอกอ่อนดอกแก่ปนกัน แต่ส่วนมากมีแต่ดอกงามๆค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีดี บรรยากาศช่วงยามบ่ายค่ะ ช่วง 4 โมงแลงกว่าๆ ถ่ายภาพ 360 องศาค่ะ ย้อนแสงแน่เด้อค่ะ ตะเว็น มันติด ทางง่ายอยู่ มาเก็บผักกุ่มพี่น้อง
โอ้บาดมันมีบาดมีได้บาดมันมี
นี่ถ่ายให้เบิ่งไกลๆค่ะ
บาดมีบ่
บ่ ต้นอันนี้นี่เลยต้นผักกุ่ม
แถวบ้านพี่บินบ่มีดอกต้นผักเนี่ย
มีอยู่แถวบ้านนภาสนี่บ้านเนี้ยนภาสนี่
เอากับมันเขตพื้นที่นี้
เห็นนี่แต่ก็มีนะก็ไม่มี อีกอย่างก็ไม่รู้กินก็ได้แหละถ้ามีก็ได้
นี่นะ
แต่มันไม่มี
ก็ยังจะบ่ฮู้กินก็แถวนั้นมีแต่คนอีสานไปอยู่
แต่ว่าเขตทั้งเขาแม่กะสีไม่แน่เพราะมันเป็นไอ้บ่อนพ่อหาของป่านะผักหวานป่ายังมีเนาะ
หมู่หนึ่งมันเป็นนั่นแหละหมู่หนึ่งใบแขกเด้ ต้นผักกามมึงใบแขกนะ
ยอดอ่อนๆจังซี้กรอบกึดๆดีๆเลยเนี่ย นั่น งาหนึ่งน่ะ
ว่ามันหนักหวะ
เอาลงมาแล้วพี่น้อง
อ้าวมันมีงาต้นใหม่อยู่มากคักที่ว่า
น้ำตาลมาแล้วติหึมาแต่ไสเนี่ยหึมาอันแถวอื่นเขาเอิ้นผักกามตัวพออันเนี่ย เป็นผักกามตัว มีทั้งดอกแก่ดอกอ่อนปนกัน
ไม่ไปเอาอะไรแกก็ต้องเอาเก็บสูงน้อย
ดอกมันแก่บัดนี้อันมันจะหยาบมันจะนั่นน่ะ ดอกส่ำนี้แล้วพี่น้องเก็บกินพอดี บ่แก่บ่หยาบ ถ้ามันแก่เกินไป เวลาเราเอาไปดอง มันหยาบคักค่ะ ใส่ถุงปุ๋ยค่ะ นี่หยังน้ำตาล หืม หลังจากพาพี่น้องเก็บผักกุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาพี่น้องมาหดผักค่ะ สาวหม่องมาหดผัก บ่ได้พาพี่น้องหดผักนำดอกเด้อค่ะ เพราะว่าก็บ่สะดวกเนาะค่ะ สาวหม่องก็ได้หดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะ ช่วงเช้าเป็นอากาศเย็นๆ หนาวๆ ค่ะ ก็หดเปียกชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ ใส่สูบหดเด้อค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว สาวหม่องปลูกพอได้อยู่ได้กินค่ะ ปลูกบ่หลาย แล้วก็หดพริกหดหยังไว้ถ้ากิน ผลหมากรากไม้ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พาพี่น้องเก็บผักกุ่มมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ คลิปอาจจะสะดุดขัดๆ ติดๆ อาจสิบ่ได้เว้าอิหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าสาวหม่องกะหว่างหั้นก็เป็นงานเทศกาลบุญเดือน 3 สาวหม่องกะออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ ขายของขายหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะ ก็มีโอกาสก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หว่างหลังจากเทศกาลบุญเดือน 3 เนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาเบิ่งคักๆ ดอกพี่น้องข้าวโพด อาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ